สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผม
ครับสวัสดีครับพ่อสมบูรณ์วิถีอีสานเก่าครับผม
ครับผมครับทั้งพูดลุงฝนครับพี่น้องครับผม
ครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม
<laughs> โอ้มื้อนี้ลุงฝนพี่น้องครับมื้อนี้เป็นช่างมืออาชีพพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ขึ้นตอกอ่าหลังคาพี่น้องครับมื้อนี้กำลังเอ็ดโค้งสร้างพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ลุงฝนกับพ่อสมบูรณ์ลุยสองคนพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ ลุงฝนก็เลยนี่กำลังตีไม้กับแก่แล้วลุงเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นช่างมืออาชีพพี่น้องครับผมครับบ่แม่นธรรมดาเด้อนะพ่อเนาะครับเป็นช่างมืออาชีพนี่ <laughs> แต่เก่ามีแต่สมัครเล่น <laughs>
สร้างจำเป็นครับ
แต่เก่าเป็นช่างแกเปลี่ยนแต่คู่มือเนี่ยมันบ่ได้แล้วเป็นช่างมืออาชีพเลยนะครับเอ็นดูตัวดูพี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับโครงสร้าง ศาลาหิมน้ำเฮาพี่น้องครับเบิ่งเอาพี่น้องโอ้สวยงามพี่น้องครับโอ้ว่าง่ายว่าเอ็ดขึ้นแล้วหลังมาหน่อยตัวตัวนี้พ่อแม่นบ่
มันน้อยแล้ว
โอ้พี่น้องครับพุ่นนะ บัดนี้ทางนั่งเย็นๆเลยริมน้ำเลยนะพ่อเนาะ สบายสว่างพี่น้องครับผมครับว่าง่ายว่าทั้งนี้ก็เลียวเห็นน้ำทั้งนั่นก็เลียวเห็นทงนาพี่น้องครับบรรยากาศเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับพี่น้องครับวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ได้เอา นี่พี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวพากันเอ็ดสักก่อนพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวพากันเอ็ดจักหน่อยพี่น้องครับสิพากัน ตอนนี้วางสียั่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับนี่พี่น้อง นี่วางสียั่วเรียบร้อยแล้วก็จังสิวางข่าวต่อพี่น้องครับเป็นไงพี่น้องว่าสวยงามบ่ครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะพี่น้องเนาะ ว่าไงว่าฝีมือรับนี่นี่หารับจ้างได้พี่น้องครับผม <laughs> ไปหารับเมาได้เลยนะพ่อเนาะด้วยนี่เนาะ
ครับผม
ถือว่าพ่อได้พี่น้องครับผมครับถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพี่น้องครับนี่ก็ได้ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพากันเอ็ดจักหน่อยสกอนมือนี่ก็จังเสียอยู่ให้กินน้ำกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ขึ้นว่าเช็ดเมนูอย่างก็พ่อดูนี่ขึ้นว่าดูนี่
โอ้ยว่าสิ ลาบเป็ดครับผม
ลาบเป็ดแซ่บๆ
ลาบเป็ดแซ่บๆนี่แหละ
พี่น้องครับจะมาคักวันแน่หลายพี่น้องเอ้ยผู้หนาพี่น้องครับเป็ดห่านไก่เฮาอยู่ฟังพ้น
ครับผม
มีอีก
นี่ครับผม
<laughs> กินเนื้อกินเสือกันหลายคลิปหลายตอนแล้วนะพ่อเนาะ
โอ้ยกินเนื้อหลายกับบ่นั่นปานใดกินดูหลายมันก็บ่ไข่แซ่บปานใด
เออ ครับผมครับกินไก่ลุงฝนกับพุ่นพี่น้องครับเลี้ยงไว้อยู่พุ่นพี่น้องครับพุ่นจะจกซุ่มกันอยู่พุ่นทั้งนั้นก็ได้พี่น้องเฮ้ยแล่นอยู่เบิดมือ
ไก่กำลังเรียนซุ่มอยู่เด้อย่าไปกวนมันเด้อ
โอ้ยไก่เก่งไก่ตีไปนะครับจักตีไปเลยไม่ได้ตีหมอย่ำใดก็ได้ <laughs> ก็มาไปตีย่ำไหนก็ได้ให้มาย่ำนั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย
นั่งเรียนซุ่มอยู่เด้ พอต้องบุญรักขาเมื่อใจหนุ่ม
โอ้ยกะละขาตลอดตีย่ำไหนได้ให้มาย่ำนั่นพี่น้องก็แพ้ตลอดนะโอ้ยไปเลย
สมมากนี่ก็
เออ
ไอ้แข่งนี่กวนทั้งนั้นเลย
ว่าด่าแข้งมิดโกน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้าบัดนี้เดี๋ยวจังน้อยจะไปจับเป็ดไปยุยกินน้ำกันน้องเนาะ
ครับผม
ติดตามติดตามพี่น้อง
เฮ้ยนี่ครับผม หลังจากที่ตีนี่เรียบร้อยแล้วพอเนาะ
ครับผม
โอ้ยวันนี้นี่จัดสองตัวเลยตีนี่
เอาสองตัวเลยมือนี่
นี่ครับกับข้าวแรงเฮา กินลาบเนาะพอเนาะ
ครับผม
เป็นเป็ด บ้านเป็ดที่เฮาเลี้ยงไว้นะครับผม ทั้งเป็ดทั้งไก่ ทั้งห่าน กินแตะปลาแตะเนื้อหลายก็ นี่กินลาบเป็ดได้บ้านนี่ อ้วนเนาะพ่อ
เพราะอ้วนปานไหน
อ่ะคือมีน้ำเล่นอยู่โอ้ย เงินซ้ำนี่แหล้วเนาะ เป็ด นี่ครับเอ้าเดี๋ยวถอนขนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจังมาลาบ กินแซ่บๆน้ำกันครับผมบัดนี้
พี่น้องครับโอ้ยเมื่อกี้หลังจากที่ลงลงฝนลุกขนลงปีกเรียบร้อยพี่น้องครับครับวันนี้เขากลับมาฟักมาอย่างพี่น้องครับมื้อนี้มาอุพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องครับเป็นตาแซ่บหลายพี่น้องครับวันนี้ อุเป็ดพี่น้องครับผมครับมื้อนี้อ่ะทั้งนี้พี่น้องครับทั้งนี้แม่ทิพย์กะต้มพี่น้องครับผมครับพี่น้องคนละ อ่าแต่แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยมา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 พี่น้องครับ กินข้าวกินน้ำน้ำกันได้เบิ่งเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปปรุงก็พี่น้องครับผมครับพี่น้องเดี๋ยวปรุงลาบเป็ดแซ่บๆน้ำกันครับผม ครับวันนี้คุณแม่ที่กำลังปรุงพี่น้องครับใส่พริกข้าวคั่วต้นเลยแม่โอ้รวดเร็วทันใจไว้เหมือนโกหกพี่น้องครับครับเบิ้งแน่พี่น้องครับข้าวเดียวเลยพี่น้อง เนี่ยครับผมครับวันนี้ก็จะมีบักนาวพี่น้องครับผมครับเพิ่มความเปรี้ยวลงไปแล้วแม่เนาะ สำหรับลาบเป็ดพี่น้องครับผมครับแล้วก็ตามด้วยราชาชูรสพี่น้องครับผมครับรสชาติของราชาพี่น้องครับโอ้ยขาดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้นี่สุดยอดเลยนะแม่เนาะใส่พอดีสวยงามพี่น้องครับผมจะใส่หลามอยู่หัวโปกพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้ก็น้ำปลานิดนึงนะแม่เนาะ หยอดลงไปพี่น้องครับผมครับ อันนี้
หน้างง
ตอนคั่วเขาเอาหยอดเกลืออยู่แล้วนะแม่เนาะ เขาก็จะปรุงครับผมครับคนให้เข้ากันตะกอนพี่น้องครับผมครับเขาจะตามด้วยผักหอมพี่น้องครับผมครับพี่น้องโอ้สูตรเด็ดแม่ทิพย์ได้นี่พี่น้อง
หยอดหน่อย
นี่ครับผมโอ้ประแซ่บตัวนี้
ไม่ใส่พริกอีกบ่วะน้องฟ้า
นะครับผมครับพี่น้องครับผม
เป็นตะเพ็ดแท้
เอ
โอ้บ่ต้องใส่หลายอยู่เรื่องค่ะว่าใส่พริกหมดแซ่บนะ
อ แม่ซีมซะก่อนเพื่อความมั่นใจ น้องน้องฟ้าเดี๋ยวลูกน้องฟ้าซีมซะก่อน
อันนี้คือสาลาย
น้องฟ้าซิม
ให้แม่ซีมเบิ่งไปได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงอีย่าขอชิม
มันไม่อร่อยอร่อยจังไดตัวนี้ให้น้องฟ้าซีมเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
มีแต่อร่อยอร่อยพี่น้องเบิ่งเอา
เอาก็อร่อยตัวนี้แซ่บ
เดี๋ยวแกจะซีมตอนให้ซีมเนาะซีมน้ำไหมลูก
น้ำน้ำซิมน้ำซิมน้ำ
อืมบ้างอ่ะ
ไม่มาซีมตอน <laughs> นี่ไหน
อ่ะอ่ะกินเลย
ไม่ให้เกลือ
โอ้พูดอะมันพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาคักแน่แท้เกือบอมกันจ่อง เป็นไง
ดีใช่ไหม
เป็นไง
บ่อร่อยเลยอ่ะ
<laughs>
เป่า
โว้ยพี่น้อง
เป่าคนละแนวเลยเอาบ่เอานี่ใส่ติ
โว้ย
อร่อยกว่า
เออเอาไหมเดี๋ยวยายยังไม่ปรุงเตรียมสูตร เอ้ยหน่อเอาไหม
ตอบว่าอร่อยพะนะ
บ่อร่อยก็น้ำลงไปอีกพี่น้องเอ้ยราชาชูรสเฮามื้อนี้มันบ่อร่อยมันรู้ไปพอแล้วแม่บัดนี้
ตอบความจริงเลย
มันจะอร่อยเหาะเลยบัดนี้
เดี๋ยว
บ่ผสมเด้
มาก็ล่ะผมซีมก่อนล่ะมันคือน่าอร่อยแท้เดี๋ยวนี้ภาษาซ้ำนี่นึงพี่น้องว่า ลาบเป็ดเอ็นไหนมันก็อร่อยตัวพี่น้องว่า อืมน้ำปลาบักพริกปลาแดกสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอา
บัดนี้นี่เพิ่มมันจักหน่อยหนึงแม่เพื่อความรสชาติ
ใส่ไหน
สุดยอดแล้วหอมเฮาเลยแม่
ใส่ไหน เนี่ย โอ้ใส่ลุงกะติ
เออหยอดหอมหยอดหอม
ใส่ลงไปเลย
อืมน้องฟ้าเนี่ยบอกว่าบ่อร่อยวันนี้แม่
อันนี้ อันนี้
มันเสียหน้าเสียตายายเบิดเลยว่าจังซี่หมายความว่า
โอ้ยมันกับว่าเสียไปหลีฝ่าว่าความจริง
<laughs> เอาคนมานี่น้องฟ้าเสียมไม้ดูบ่นี่
อยู่โรงเรียนแสบกว่าน่ะ
เออน้องลุงเอ็ดพี่น้องเอ้ยบ่นี่
ใส่ราชาแล้ว
เอ
โอ้
อ
ก็อยู่โรงเรียนเนาะ
ยายใส่ลาซาหน่อยเบิ่งพี่น้อง
อยู่โรงเรียนเนาะเห็นให้นักเรียนกินบ่แซ่บจั่งใดอยู่โรงเรียนเนาะ
มันย้ายไปทางไหนใส่ราชาเนาะ
อันนี้ยายพระท่านได้ครบป้ามาซิมก่อน
โอ้ย
เอาซีมไม้ก็ได้บัดนี้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ามาละมาละชิม
เออซีมหน่อยๆมันจะซีมหลายซีมหลายมันจะบ่แซ่บแน่ไปซีมแต่ตอนน้ำไหนก็ได้
มันนี่ยกโป้มาเนี่ย
อืม
ใครแน่แล้วมาว่าอีดีหรือว่าอีตัว
บอกอีหลีล่ะ
แซ่บบ่บัดนี้
อืม
เออ
ตอนนั้นมันบ่มันบ่แสบเลยอ่ะ
เออโอเคพี่น้องครับผมวันนี้อะ
โอ้บ่ทันได้ใส่ผักเนาะยายทันได้ใส่ผักอยู่ค่ะ
ไปไปไปพี่น้องครับผมครับวันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ลาบเป็ดแม่ทิพย์พี่น้องครับเอ๊ะจะไหนก็แซ่บพี่น้องครับ เบิ่งนะพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ยั่ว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 น้ำกันพี่น้องครับวันนี้แซ่บแซ่บแล้วบนน้องฟ้าว่าพานบัดนี้เอ้าเด็กหน่อยบ่ตัวพี่น้องครับบัดนี้ไปไปกินน้ำกันพี่น้องเฮาพี่น้องพี่น้องครับวันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมามามาครับพี่น้องครับสุภูสุคนที่กำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้เบิ่งเด้อ
ข้าวกิน
กินข้าวกินน้ำน้ำกันครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ไปพี่น้องเอ้ยทั้งลาบเป็ดต้มเป็ดน้ำทาเนาะโอ้
เต้าปุ้ยเอาเผื่อหนักงัว
มี
วันนี้พ่อทากลับมาถึงจังหวะพอดี
อันแมน
<laughs> เอาเอาพ่อทาลงมือเข้ากันเลยมื้อนี้ก็มีฮอตก้อยเนื้อพี่น้องครับผมครับโอ้ยได้ยินได้กินมื้อนี้เนาะสุดยอดเลยพี่น้องครับ
อันกับเขาก็น้ำก็มีพ่ออยู่ก็กินอยู่หรอก
อืมเออมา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 พี่น้องเอ้ย เขากินน้ำกันพี่น้องครับผมครับ หลังจากที่มื้อนี้กะ พากันได้เถียงพี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้ ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผมครับสำหรับการวางโค้งพี่น้องครับวางย่อวางหยางมืออื่นก็จังสีได้มุ่งนะพี่เนาะ
อืม อืม
ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่นะประธานเนาะ
เออ โอ้เร็วอยู่
ครับผมโอ้
บ่เร็วไหนมันเฮ็ดกับปอสมบูรณ์กับลุงพล
ครับผม
กับลุงเสีย
ครับ
เฮ็ด ช่วยกัน
ครับผมพร้อมด้วยทั้งพ่อพมพี่น้องครับพ่อพมมื้อนี้บ่ได้มาพี่น้องครับติดภารกิจมื้อนี้ก็เลย พักพักจะมือสองมือก่อนเมื่อยขุดหลุม
เนี่ย
เอาเอามามามาพี่น้องครับกินข้าวกันนะเด้อเพียงเด้อป่ะนี่พี่น้องครับกินข้าวแต่แรงเป็นไงครับน้องฟ้าอร่อยไหมลูกวันนี้
ยับบอกดังๆเลยน้ำบ่กินยับบอก
น้องฟ้าเป็นไงบ้างนี่ใครแน่บ่ลูก
แซ่บอยู่
เออตอนแรกไปยังไงตอนแรกอ่ะ
นั่นแหละมันเป็นแบบ บ่อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
บ่
แม่น
โอ้วันนี้ละอร่อยแล้ววันนี้บ่
แม่นแล้ว
ครับผมครับเอิ้นพี่ป้านาอาครับมากินน้ำเลยลูก
เออเออได้ครับ
พี่ป้านะกินของกันนะจ้า
ครับผมเมื่อนี้กินลาบเป็ดนะลูกเนาะ เออน้องใส่ลุงเดี๋ยวบ่กินเดี๋ยวน้องใส่ลุงมื้อเนี่ย
บ้ากิน
โอ้น้องใส่ลุงเราตั้งนั่นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮะ มามาพี่น้องครับแซ่บๆพี่น้องกันก็พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ขาน่ะตีซะให้เราตัวเขาบอกมาใส่
ขาใหม่ <laughs> มันเป็นขาไม้อัน นั่นมันเป็นหลอดไฟ โอ้ไปถามมื้อนี้ก็เราทายเนาะถามเนาะ โอ้ เบิ่งนะพี่น้องครับพุ่นน่ะทางพุ่นนี่ มื้อนี้เป็นออเดอร์พอทาก็ได้พี่น้องครับกินแบบเดิมๆไปซะก่อนอืมมีแนวแก้ข้าวแก้คือไปล่ะ
อันก็มีได้ยินแก่ไปเรื่อย
<laughs> อืมไปได้พ่อมื้อนี้เขาท่าอยู่นะพ่อเนาะบ่ติดแขวติดข้างบ่ได้เนาะ
ติดกระซังสองมันท่านอิ่ม
<laughs>
ๆนั่งแจบๆงาน
ใหญ่ไปท่านละ
บ่มื้อนี้
ว่าไงติดกับติดหลานบ่บ่ได้อิ่มมันลุกบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> เขาสิเศร้าก็เศร้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ตอนบ่กินก็ได้จำแตะน้ำก็ได้
จักยังไงผู้บาน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยไทยต้นพ่อสมบูรณ์นะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เขียวบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องครับนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเฒ่ามาแก่มากันจังซี่ล่ะเขียวข้ามบ่ค่อยดีปานใดบ่คือพ่อถาเนาะ
ลูกไปเรียกไม่ ว่าก็
โอ้ยเขียวเดี๋ยวคมคิดเลย
น้ำเมียก็มีดิ
<laughs> เนี่ย
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิจะเรียก
โอ้โอเคโอเคโอเค
เพิ่นจะเรียกดิ
เออ <laughs> เอากินข้าวนะกินข้าวนะอ่าคุยควายเนื้อนะก้อยเนื้อนะโอ้ยคุยก้อยเนื้อพี่น้องครับแต่ผมมีฮอดก้อยเนื้อเลยพี่น้อง ก้อยเนื้อลาบเป็ดต้มเป็ดพี่น้องครับผมมื้อนี้เนี่ยอยู่ในกินเฮาพี่น้องครับ
เพิ่นจะเรียก
โอ้สนุกเห็นพี่น้องครับผม เอ้ยมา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 พี่น้องครับ ผักหญ้าขาวหุ่นเฮาก็ได้โอ้ยถึกใจน้องฟ้าพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดมื้อนี้น้องฟ้าเนาะ สุดยอดเลยมาลูก เออเนาะ
อันนี้อัน ผู้สาวผู้บ่าวเขา
อ่าครับผม
เพราะว่าคือคือ เพิ่นเพิ่นจะเรียก
ครับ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 เออ เงากินน้ำตะกอนเลยแน่นอนเราหาเนี่ยมื่อเนี่ยซึ่งเมาคล่องเล็กน้อยอยู่พี่น้องครับบ่ได้เพิ่นเบิดหลายดอกครับขวดเดียวนึง อืมน้องครับมื่อนี้
ที่
บ่ไปส่งเด้อมื้อนี้
เพิ่น
<laughs> บ่ไปก็ได้ไปก็มาบ่ไปทางไหนมื่อนี้
บ่ไปก็
เออเมาไม่ขับนะประธานเนาะ บ่ไปส่งยังไง
บ่ไปครับ
เออ
ลุงเสียก็ได้
ครับผม
เต็มเต็มบ้านของที่ของ ไอ้ของ
กินเหล้านั่นแล้วจะติดรถอ่ะ
คนไทยน่ะ
<laughs>
ก็
เอาเอาพี่น้องครับ แซ่บๆไปตั้งเก่าก็พี่น้องครับครับเดี๋ยว
ก็ว่ามวนส้นหัวก็ไป
ครับผม สำหรับภารกิจมื้อนี้ก็ได้พี่น้องครับผมก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องครับครับมื้ออื่นก็จะสิได้มุ่งสำหรับอ่าศาลาน้อยเฮาก็คิดว่าบ่น่าจะเกินอีก สองสาม มื้อก็น่าจะแล้วนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมครับมื้ออื่นก็จะรวมทีมงานพี่น้องครับผมครับเพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยเพราะผมอาจจะ มีภารกิจอาจจะยังบ่ได้มาแต่ว่าก็มี
อืม
สี่ห้าคนนะพี่น้องครับใน
ผู้ใดมาก
ครอบครัวนี่แหละพี่น้องครับได้ลุงเพิ่นนี่แหละครับได้ลุงแน่ได้พ่อแน่พี่น้องครับซอยกัน เฮ็ดมันเรียบร้อยพี่น้องครับก็สิได้มีหม่องอยู่หม่องเซาขยายพื้นที่ออกไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ
สองสามมื้อแล้วรับค่าแรงครับ
ครับผม
อัน
เดี๋ยวไม่ยากเลยค่าแรงก็มีให้ได้พี่น้องครับเนี่ยมีค่าแรงให้อีกเด้
ผมเอาร้อยหนึ่งแต่ว่าอันเตี้ยไปผมสามร้อย
เออเอ้ยคักแน่หลายพี่น้องครับ ซอยกันซอยกันครับต่างว่าซอยกัน
ซอยกันเดี๋ยวนี้
อืม
มันไฟคือเอาอยู่มัน
เอาโลกว่าอยากได้เนี่ยนั่น ก็ว่าเตี้ยไปผมน่ะ
ซอยมันจะมาซอย
ซอยมันก็ซอย
<laughs> เอาเอาพี่น้องครับผมกินข้าวกินน้ำแซ่บๆไปน้องกันนะประธานเนาะแต่มื้ออื่นมื้ออื่นพี่น้องครับผมครับวันนี้กินข้าวกินน้ำสักก่อนพี่น้องครับแซ่บๆไปน้องกันพี่น้อง